ประเพณีทิ้งกระจาดนะครับ อีกหนึ่งกิจกรรมที่น่ารักมากนะครับ ก็คือการที่เขาจะมีการจับติ้วหรือว่าจับฉลากของที่จะมาร่วมในการทำบุญเนี่ย เหมือนเป็นการเอาของทุกคนก็จะเอาของมาแล้วก็ทำบุญให้ทานกับคนที่เขามาจับฉลากหรือจับติ้วนะครับ วันนี้ทีมงานกินไปทั่วบ้านงานก็เลยซื้อของมาด้วย เดี๋ยวผู้เจ้าของเนี่ยไปที่บ้านด้วย ซึ่งเป็นบ้านของผู้ใหญ่ใช่ไหมบ้านผู้ใหญ่ใช่ไหม บ้านผู้ใหญ่นะครับ เดี๋ยวเราเอาเนี่ยไปติดสลากกันนะครับ โอ้โห <laughs> เฮ้ย นี่ทีมงานมารอแล้วนะครับ ลุงเสาสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ลุงเสาก็มาอยู่ตรงนี้อีก
ไปทั่วไปหมด
ช่วยทุกที่เลยเหรอ
ใช่
นี่ที่ถืออยู่นี่คือเป็น
ปั๊มน้ำ
ปั๊มน้ำก็มา และอันนี้เครื่องเรือใช่ไหม
อันนี้เครื่องเรือหางยาว
โอ้โห มาเหมือนกันนะฮะ
เพราะว่าคนที่เขาจะมาเที่ยวงานเขาจะมีคนที่อาชีพหลากหลาย
จ้า
ทั้งประมงทั้งเกษตร
คือของอะไรที่คิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนมนุษย์ก็สามารถที่จะซื้อมาร่วมทำบุญได้หมดเลยนะครับ อย่างของเราเนี่ยผู้ก็มีของมาเหมือนกันนะ
โอ้โหขอบคุณมากเลย
นี่
รับส่วนบุญรับส่วนบุญกัน
ของผู้ดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
โอ้โหขนมโอเค
ผู้ก็เพิ่งเห็นเหมือนกัน ว่าทีมงานเตรียมอะไรมา เขินอยู่นะเขามาพัดลมที่ตักผงอะไรเราซื้อขนม เขินนะ
นี่หม้อนะหม้อ
เอ๊ะเป็นไงเกทับนี่ผู้มีมะเขือเทศเอ๊ะมีมันฝรั่งอุ้ย สาลาย โอ้ของเกาหลีของเกาหลีของนอก ลุงเขียนตัวใหญ่ๆเลยสาหร่ายเกาหลีเขียนด้วยกินไปทั่วมั่วบ้านงานร่วมบุญ
ข้าว ไม่ต้องอ่านว่าของใครนะ
ของใครไม่ต้องอ่าน ล้อเล่นในนี้มีเยอะนะครับนี่ กาต้มน้ำนะครับ ปลั๊กสามตา แก้วเก็บความเย็น ปลาเส้นหูอันนี้ยาว ยาวพิเศษนี่ของเขามีที่อื่นยาวธรรมดานี่ยาวพิเศษ นี่ <laughs> น่ารักมากเลยลุงเสาอ่ะนี่ร่วมบุญด้วยนะลุงนะ
โอเคขอบคุณมากขอบคุณมาก
มีอะไรผู้ช่วยไหมอ่ะ
เดี๋ยวผมให้ดูว่าเขาจะใช้วิธียังไง ไหนขอติ้วหน่อยขอติ้วอันนี้คืออุปกรณ์ในการแจก
จับสลาก
เราจะใช้ไม้ไอติม
ครับ
นะครับเขียนเบอร์เอาไว้ แล้วก็จะมีตราของศาลเจ้า
จ้ะ
นะครับเสียบไว้ในนี้ในพวกนี้
อยู่ในกล้วยเนี่ยเหรอ
อยู่ในกล้วยนี้เป็นของแท้แน่นอน
โอ้ยอย่างนี้พูดควรจะเป็นคนโยนหรือเป็นคนที่อยู่ข้างล่างดีครับเนี่ย
โยนดีกว่าเพราะ ข้างอยู่ข้างล่างเสียงภัยหน่อย
ข้างล่างเสี่ยงภัยหน่อยนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ข้างบนเนี่ยปลอดภัยนะฮะไม่ต้องเบียดเสียดเยียดยัดกันแต่ว่าไม่ได้ของ
เสียงภัยหน่อย ใช่
แต่ถ้าอยู่ข้างล่าง
ได้แน่นอน
อาจจะได้ติดไม้ติดมือแล้วของพวกนี้คือของที่เราระดมทุนกันมาใช่ไหมครับ
คณะ ของพวกนี้เนี่ยเราจะมีช่วงเวลาหนึ่งนะครับที่โอเคคณะกรรมการของเราเนี่ยนะครับไปบอกบุญแล้วแต่ตามจิตศรัทธาที่จะบริจาค
ครับ
เราก็ไปซื้อของพวกนี้มา
ครับ
และของพวกนี้บางสิ่งบางอย่างก็อาจจะมีผู้มาบริจาคเหมือนกันเหมือนกับ
แบบที่พุมาเนี่ย
อมรินทร์เอามาให้อย่างเงี้ย
อ๋อก็มาร่วมบุญด้วย
นะครับนะฮะ ใช่ใช่ครับ
ถ้าไม่ได้บริจาคเป็นเงินก็มาเป็นของก็ได้
มาเป็นของมาเป็นของ ครับ
อย่างพวกขนม
ใช่
พวกนี้
ได้หมด
ถ้าคนได้ดีใจตายเลยเนี่ย
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าเห็นขนมยาวๆอย่างนี้จะประกาศทันทีว่าของอมรินทร์
เจอขนม พ่อถ้าพรุ่งนี้พูดได้เครื่องเรือพ่อเอาไหม เอานะโอเคมีคนรับช่วงแล้ว